วันนี้นอน้อยเล่นลูกรังครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดัมซิ่งอุดรธานีสองนะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า Komatsu PC สองร้อยขีดหกนะครับนอน้อยนะครับ ตักลูกรังครับใส่สิบล้อครับเที่ยวนี้อ่า วิ่งงานอบตอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะรูปๆนิดหน่อยครับเต็มเรียบร้อยครับ อ่ะเสียในก็ออกไปเรียบร้อยครับ ใส่เท่ากระบะทึบนะครับนี่ อ่ะวันนี้ก็พามาดู จะเรียกว่ายังไงดี <laughs> อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถดัมซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับผม อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันนะครับผม อ่ะ ตาน้อยมาแล้วครับนี่ อ่ะก็น้อยเจอน้อยครับน้อยเล็กน้อยใหญ่นะครับ <laughs> อ่ะพูดหัวเราะกันไปครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันไปก่อนนะครับผม อากาศก็ครึ้มๆครับเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วครับนี่ เอ๊ะทำไมเจ้า สองร้อยวันนี้เครื่องมัน เหมือนสะดุดสะดุดเหมือนไม่มีแรงนะครับ หรือว่าเป็นเพราะนอน้อยมันเร่งเครื่องไม่แรงหรือเปล่าครับ เสียงเครื่องมันอ่อนๆไปนิดนึงนะครับ น่าจะเร่งเครื่องไม่แรงครับนี่ เป็นลูกรังเม็ดเล็กๆนะครับผม ลูกรังก็ โอเคอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับในหน้าฝนนะครับ บรรยากาศดีครับครึ้มๆครับ อ่ะตักแรกครับ ตักไม่ค่อยเต็มอุ้มเท่าไหร่ครับเพราะว่า ลูกรังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับผม อ่ะหยุดทำไม แม่สีแบ็คโฮนี่กับ บรรยากาศนี่มันได้จริงๆครับเป็น ครึ้มๆไปด้วยกันเลยครับนี่ <laughs> โอ้ แม่แถวนี้นี่ก็ยังไม่ลอกนี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าหิน ก็พอได้ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยหนาครับ ทำไมวันนี้นอน้อยนี่ไม่เร่งสปีดเครื่องยนต์เลย รถดำวิ่งไกลหรือเปล่า น่าจะวิ่งไม่หลายคันครับนี่ น่าจะวิ่งไม่กี่คันเองครับ ก็เลยตักไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้อง สปีดแบคโฮยากครับ ปกติเจ้าคันนี้นี่จะทำงานเร็วกว่านี้นะครับ เครื่องก็จะเดินแรงกว่านี้นะครับสงสัยน้อยๆเดินเบาครับวันนี้ <laughs> น่าจะเป็นเสริม ซ่อมแซมทางลูกรังหรือเปล่า หรือว่าเทไหลทางคอนกรีตก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้สอบถามนะครับนี่ ถ้าซ่อมแซมพวกตามหลุมตาม ที่มันชำรุดนี่ ที่เป็นเส้นลูกรังนี่ก็จะดันง่ายครับแน่นด้วยครับเพราะว่าลูกรังเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆนะครับผม อ่ะน่าอีกน่าจะอีกประมาณหนึ่งตักหรือเปล่าน้อยๆ อ่ะเต็มแล้วเรียบร้อยครับ อ่ะ รถใครมาวิ่งด้วยนี่ เจ้ายางแปดครับฮีโน่ครับ แต่น้อยก็ออกไปเรียบร้อยครับ เป็นเจ้าฮีโน่ยางแปดสองห้านะครับผม กระบะคันนี้นี่น่าจะสามเมตรห้าสิบหรือสามเมตรหกสิบหรือเปล่านี่ น่าจะประมาณนี้นะครับ เจ้าหนอน้อยก็ เปิดหน้าดินรอครับ ดำก็รอไปก่อนครับ อ่ะถอยไปปะ โอ้ใส่ โม่งมาขับด้วยนี่ <laughs> คันนี้น่าจะเต็มเร็วครับ เพราะว่ากระบะมันเล็กนะครับ อ่าเป็นเจ้าหน้ายักษ์นะครับหน้ายักษ์เอ๊ะทำไมมันเป็นสมอทองครับนี่ เป็นสมอทองนะครับ ไม่รู้ว่าสมอตามรุ่นหรือเปล่า ส่วนมากผมเคยเห็นก็จะเป็น ถ้าเป็นหน้ายักษ์นี่ก็จะมีสมอเงินนะ แต่ว่าตัวสมอทองนี่ผมยังไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าตรงรุ่นหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะเป็นรถประกอบนะครับ น่าจะเป็นรถเก่านอกประกอบนะครับ นี่ ปลาทมมาครับ <laughs> นี่ครับ ปลาทมมาแล้วครับนี่ <laughs> น่าจะวิ่งทาง ลูกรังอบตเหมือนกันครับ แล่นอบตกันวะเนี่ยทม <laughs> ป๋าแกพูดอะไรไม่ได้ยินครับ อ่ะน่าจะเต็มเรียบร้อยครับนี่ อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ